ครับ
ครับผมเสถียรฟาร์มโคขุนครับอำเภอหนองเกี้ยงศรีสะเกษนะครับ
ครับ
ก็วันนี้มาซื้อวัวรุ่นรอยเล็กครับตัวผู้
รอยเล็กตัวผู้
ครับ
ครับ อันนี้ผมยืนอยู่ข้างบนอาจจะดูตัวเล็กนะครับ
ครับใช่แต่จะเป็นตัว
อ่า
อ้วนๆน้ำๆหน่อยครับ
อ้วนๆน้ำๆ
ครับ
ครับผม เห็นบอกว่าวันนี้ชาโลเล่ก็ขายดีเหมือนเดิม
ก็ขายดีเหมือนเดิมครับ
ครับผม
วันนี้ผมซื้อได้สิบห้าตัวครับแย่งแย่งเขาแย่งเขา
สิบห้าตัว แย่งเขาเลยใช่ไหม
แย่งต้องต้องใช้คำว่าแย่งกันครับ
ครับผม
ถ้าเราไม่เอาคนอื่นเขาก็ซื้อ
อืม
แย่งกันครับใช่หมดแล้วครับตัวนี้
ครับ สภาวะตลาดตอนนี้ถ้าเทียบกับนัดที่แล้วเป็นไงบ้างครับพ่อ
แต่แต่ว่าผมว่านัดนี้วัวแพงกว่าขึ้นกว่าเก่านะ
มากกว่าเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ยังไง
ก็รุ่นนี้นัดที่แล้วผมซื้ออยู่หมื่นสามร้อยหมื่นห้าร้อย
ครับ
ครับวันนี้หมื่นสามพันนะครับ
วันนี้หมื่นสามพันอ่า
ครับมาพาเอฟ ซี ลงมาดูข้างล่างได้จะดูว่ามันตัวเล็กตัวใหญ่
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ว่าจะมาพูดให้ให้ราคาวัววัวแพงครับผมพูดตามความเป็นจริงนะ
ขอบคุณพ่ออ้อมมากเลยครับ ครับ อ่า
ครับเดี๋ยวชี้เดี๋ยวชี้ให้ เอฟ ซี ดูหรือว่าเพื่อนๆดู ครับเนี่ยครับตัวนี้หมื่นหมื่นสามพันนะครับตัวนี้
ฝั่งนี้หมื่นสามพันฝั่งซ้ายนะครับ
ครับ อันนี้หมื่นสามพันตัวนี้หมื่นสองพันนะครับ
ฝั่งโน้นหมื่นสองพันอ่า
ครับ พวกนี้ใช่หมดเลยครับหมื่นสามพัน
ฝั่งนี้หมื่นสามพันนะครับ
เนี่ยใช่หมดเลยครับเนี่ย
ครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดตัวใช่หมดเลยครับ
ใช่หมดเลยครับราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันหมดเลยใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยรุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้ก็
แกก็แจ้งตามตรงนะครับ
ตัวนี้ก็หมื่นสองพันห้าราคาผมซื้อมานะใช่
ฝั่งนี้หมื่นสองพันห้า ครับ
ตัวนี้ก็หมื่นพันนะครับ
ฝั่งนี้หมื่นพัน
ใช่ถ้าเป็นนัดที่แล้วก็อยู่ที่ประมาณเก้าพัน
ครับผม
หรือเก้าพันห้า
ระดับเซียนขนาดนี้แล้วประมาณกี่โลครับ
อันนี้
ถ้าเป็นตัวซ้ายมือ
อ่าตัวตัวซ้ายมืออยู่อยู่ที่ประมาณ น่าจะสองร้อยสี่สิบห้าโลได้นะ
ครับผม อ่าประมาณนี้
อยู่ที่ประมาณนั้นครับเพราะว่าวัวมันเป็นตัวอ้วนๆน้ำๆหน่อยมันยาวครับ
ครับผม
ครับแต่ถ้าอย่างเนี้ยมันสองร้อยห้าสิบโลได้ครับตัวนี้
อืม ฝั่งนี้สองร้อยห้าสิบโลได้ครับผม
ครับเพราะว่าตัวนี้มันแน่นครับ
ครับ
ถึงจะไม่ยาวแต่ก็แน่นครับ
ราคาตอนนี้ถือว่าไปต่อได้ไหมครับ
ก็ไปต่อได้ครับอันนี้ผมก็ซื้อไปผมก็กะจะไปขุน
ครับผม อ๋อ ไปขุนต่ออีก
ขุนให้อ้วนก่อน
ครับ
แล้วถึงจะเอามาขายให้เวียดนามให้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 เขมรฝั่งสระแก้ว
ครับ
ครับอันนี้คือชุดนี้คือกะเอาไปขุนประมาณสักให้มันอ้วนพอประมาณนะครับ
ครับผม
ถึงจะมาขายต่อ
อ่า
ถ้าเราจะเอาไปขายเลยมันตอนนี้ขายได้แต่กำไรมันน้อยเพราะว่ามันยังไม่อ้วนครับ
ครับ นี่
เราต้องพูดง่ายๆว่าเราต้องต้องไปตกแต่งกับ ยอมยอม <laughs> แต่งหน้าทาปากหน่อยแต่งตัวหน่อยแบบแต่งหน้าทาปากให้มันดูดีขึ้นกว่านี้หน่อยอ้วนๆน้ำๆหน่อยครับเราถึงค่อยมาขาย
แต่งตัวหน่อยอ่า ครับ ครับผม
ครับ
โอเค ขอบคุณพ่อมากเลยครับ
ครับมีอะไรก็
ฝากช่องทางติดตามหน่อยครับ
ครับถ้าจะติดตามผมก็ถ้าเฟซผมก็เสถียรอ่อนสุดนะครับ
ครับ
YouTube ผมก็เสถียรฟาร์ม Channel ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง ศูนย์โทรคุยโทรปรึกษากันได้ครับสำหรับเพื่อนสหายนายฮ้อยหรือว่า คนที่ชอบเลี้ยงวัวซาโลเล่หรือว่าวัวพื้นบ้านเราทั่วไปนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
นี่ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูวัวที่พ่ออมเคยแจ้งนะครับ นี่ครับ นี่รายตัวไป นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับผม ตัวผู้ ปีกว่าๆราคาตามที่แกแจ้งไว้นะครับ นี่ครับ รุ่นน้อยๆ นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆ นี่ เป็นของแกทั้งหมดเลยแหละครับ นี่ครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ โอเคครับผม ไม่รบกวนแกละ อ่า
ผมอาจารย์เทพจากอาหารกรุงเทพฟาร์มฟาร์มครับ
อาหารครูเทพนี่มีส่งที่ไหนบ้างครับ
ก็มีส่งทั่วไปในเขตภาคอีสานครับทุกแทบทุกจังหวัดนะครับไล่ตั้งแต่ขอนแก่นอุดรหนองคายศรีสะเกษขึ้นมาทางนี้ก็สุรินทร์บุรีรัมย์ไปถึงอุบลไปถึงอำนาจเจริญแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับผม
ครับผม ครับ ครับผม
ข้อดีของอาหารของกรุงเทพฟาร์มนะครับ
ครับผม
อาหารของกรุงเทพฟาร์มเนี่ย เป็นส่วนประกอบของวัตถุดิบนะครับ
ครับผม
ที่เป็นวัตถุดิบอินทรีย์ตามธรรมชาติที่หาพอจะหาซื้อได้เช่นพวกตระกูลถั่วห้าตัว
ครับผม
คือถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วแขกถั่วแดงถั่วดำนะครับแล้วก็มีงา
ครับ
มีทานตะวันมีมันมีข้าวโพดมีกากปาล์มแล้วก็ยังมีข้าวฟ่างแดงข้าวฟ่างขาวแล้วก็มี millet
ครับผม
มีกากน้ำตาลมีแร่ธาตุมีแคลเซียม
ครับ
มีกากน้ำตาลแล้วก็ยังมีเกลือนะครับ แล้วก็มีไดแคลเซียมนะครับทั้งหมดสิบเจ็ดอย่าง
ครับผม
นะครับ
อ่า
และสำคัญที่สุดคืออาหารของอุเทพฟาร์มเนี่ยเราไม่เน้นเรื่องการใส่ยูเรียแล้วก็สารเร่งเนื้อแดง
แปลว่าแม่พันธุ์นี่กินได้สบายเลย สวัสดีครับพี่
ครับผม
ตลาดเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแหละสามสองสามสี่นัดแล้วนี่
เพราะว่าอะไรครับพี่
เพราะว่ามันวัวมันเริ่มน้อยลงมั้ง
อืม
เขาเพราะว่าแต่ก่อนเวลานี้นี่เต็มเลยครับ
หมายถึงวัวเหลือเต็มเลยใช่ไหม
วัวเหลือเต็มเลยแต่พอนี่ก็
ครับผม
วัวน้อยครับ
คือทยอยขึ้นรถไปแล้ว อ่า
คนคนเทขายช่วงสองสามเดือนก่อนเยอะพอช่วงนี้ก็วัวเหลือน้อยก็ ดันดันซื้อกันมาก็พอได้ขายแต่ว่าวัวมันน้อยเงี้ย
เป็นไปตามกลไกใช่ไหมพี่
กลไกกลไกการตลาดเพราะว่าสิบล้อเขามาเนาะเขาก็ต้องอยากให้เต็มรถอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
อืมเป็นกลไกของคนซื้อ
ครับพี่ นี่ครับผม วันนี้เอามาเยอะไหม
เอามายี่สิบตัวครับ
เหลือกี่ตัวแล้วตอนนี้
เหลือสองตัวนี่
เหลือแค่สองตัว โอ้โห
ครับนี่
พี่มานี่พี่มีมีออเดอร์เข้ามาเลยไหมหรือว่าไง
ก็เราก็ขายของอย่างนี้ก็คือขายกันประจำเขาก็ช่วยบางตัวเขาช่วยถ้าถ้าเราจะเอาเขาหมดเขาก็ไม่ซื้อเหมือนเดิมบางคนก็ว่าเอ๊ะทำไมเอามาเยอะได้ขายไวแท้
อืม อืม
ก็คือเราก็ต้องแบ่งกัน
คุยกัน
ครับครับคุยกันแบ่งกันครับ
ครับผม อ่าโอเค
เศรษฐกิจทุกวันนี้ก็ต้องแบ่งปันกันไป
เหลือสองตัวตัวไหนผมถามราคาหน่อย
นี้ว่าจะเอาหมื่นสิบห้าร้อยสองตัว
อ่ะผมถามตรงๆเลยนะพี่ทำไมถึงไม่ไปกับเขา
ไหนไหนตัวสองตัวนี้
อ่าสองตัวเนี้ยทำไมถึงไม่ไปกับเขา
สองสองตัวนี้ก็ซื้อมาหมื่นหนึ่ง
อ๋อซื้อมาแล้วหมื่นหนึ่ง
ก็ว่าว่าจะขอหางเขาแค่ ตัวละสองร้อยสามร้อยเขาไม่เอาก็
เขายังไม่เอายังไม่ได้ราคา
นั่งรอก่อน
นั่งรออ่า
ครับเผื่อมันเหลือน้อยแล้วก็เผื่อ ได้ขาย
ครับผม
เพราะว่าต้องเบิกตังค์พรุ่งนี้เวียดนามครับ
อืม ยังไงก็ต้องรอเบิกตังค์พรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับยังไงก็ต้องรอเบิกตังค์
อ๋อ แปลว่าก็นอนนี่อยู่ดี
นอนอยู่ดีครับผมครับ
ครับผม ก็มาทุกนัดก็นอนทุกนัดนะพี่เนาะ
ครับครับนอนทุกนัด
ครับ ขอบคุณพี่ฝนครับ
ครับครับผม
ป้าไปส่งเขาเท่าไหร่เนี่ย ยังไม่ได้ขาย
สองตัวนี้ว่าอยากได้เจ็ดพันนี่
อยู่กับเสียโบ้นะครับผม
พันห้าเออ
กำนันโบ้
ครับผม
สองตัวนี้เท่าไหร่นะ
นี่นี่หนึ่งกับตัวเล็กนั่นนะ
อ๋อกับตัวเล็ก
เออสองตัวนี้
อยาก อยากได้เท่าไหร่
เจ็ดพันห้าครับผม
อ๋อเจ็ดพันห้า
สองตัวเจ็ดพันห้าครับ
ครับ ในตลาดเป็นไงครับเสียโบ้วันนี้
โอ้ยถ้าซื้อได้ก็อ่อนๆหน่อยก็พอได้ขายแต่ถ้าเหมือนตามเรื่องนะครับ
ครับ
ได้บ้างขาดบ้างครับสู้กันไป
อืม
นี่นี่ตัวนี้ว่าอยากได้เจ็ดพันห้าก็ไม่ได้เลยนี่
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับผมเขาให้แต่หกพันนี่
ให้แล้วหกพัน
ครับ
อ่าครับผมวัวอ้วนไปง่ายไหมช่วงนี้
ไปพอได้พอได้
พอได้อยู่ใช่ไหม
วัวเล่ขายดีมากเลยนะ
นี่ครับ วัวเล่ขายดีใช่ไหม
วัวเล่ขายดี
นี่เห็นเสียโบแกก็บอกว่าวัวเล่ขายดี
ครับวัวเล่ขายดี
อ้วนๆใช่ไหมเสียโบ
อ้วน
ครับผม
พวกแม่หมันก็อะไรราคาก็เออถือว่าพอขายได้แต่ผมผม
ยังแม่หมันนี่พวกนี้เขาขายไปเท่าไหร่
เออ เขาขายไปหมื่นประมาณหกหมื่นหกหมื่นเจ็ด
หมื่นหกหมื่นเจ็ดแถวนี้
เออ
ครับผมอ้วนๆเนาะ
ครับ
ครับผม
พวกนี้มันก็ขายยากนะว่าวัวผอมมันขายยาก
นี่ไงเสียโบก็บอกตามตรงว่า
ถ้าเออ
ผอมๆมาขายยากนิดนึง
นี่นี่ว่าผมสองตัวผมจะเอาเจ็ดพันห้ายังขายไม่ได้เลยนะครับ
ครับผมอ่า
เขาให้แต่หกพันนี่
ครับ
สองตัวหกพัน
ครับผม
แล้วตัวนี้สี่พันตัวนั้นสองพัน
เสียโบฝากตลาดสังขะหน่อยครับ
ครับตลาดวัวอำเภอสังขะก็เปิดทุกวันพุธตอนเย็นนะครับเออท่านใดที่อยู่ไกลๆก็ เผื่อเวลาไปด้วยครับเข้าไปครับถึงคนซื้อซื้อคนซื้อเยอะครับพวกเวียดพวก ลาวกาฬสินธุ์พวกร้อยเอ็ดก็มาเยอะครับเพชรบุรีก็มา
ครับผม ครับ
ครับพอได้ซื้อได้ขายกันครับ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ตลาดวัวอำเภอสังขะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีช่วงเย็นครับ ถ้าเป็นตอนเย็นครับผมเช่นเคยนะครับ จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม รอชมคลิปแบบเต็มๆยาวๆนะครับตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้จะพามาดูว่า ตลาดคึกคักขนาดไหนนะครับ นี่เพิ่งห้าโมงนะครับผม วัวเยอะตั้งแต่บ่ายสามครับ ตอนนี้วัวพันกว่าตัวแล้วนะครับ วัวเยอะมากครับผม และเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ช่วงนัดหลังๆนี้นะครับผม หลายๆนัดเลยนะครับ วัวอ้วนค่อนข้างเยอะนะครับอ่าไม่เหมือนกับช่วงก่อนๆหน้านี้นะครับ อืมโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณคุณเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม อยู่ตลาดบ้านสวายครับผมช่วงเย็นครับ นี่ครับ ที่จริงผมมาตั้งแต่บ่ายสามแล้วแหละ แต่รอให้มันค่ำหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนมากครับผม โทรศัพท์ผมทำงานไม่ได้เลย อากาศร้อนจริงวันนี้ อ่า ไฟเข้าเยอะจริง ตาสายรบกวนหน่อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หมดแล้วบอก
ยังครับ
ยังเหลือกี่ตัว
เหลือสองเหลือหนึ่งตัว
เหลือหนึ่งตัว
ออกมาสองเหลือหนึ่ง
เอามาสองเหลือหนึ่ง
ครับ
นัดหน้าเอามาหนึ่ง จะได้หมดเลย
ทำไมรอบนี้เอามาน้อยแท้ มันอ้วนไม่ทันหรอ
มัน มันมันไม่ใช่อ้วนทุกตัวนั่นแหละแต่ว่าเอาเอามาเยอะแล้วมัน
ครับ ขายไม่หมด
ขายไม่หมด
<laughs> ครับ
เวียดนามกดแล้วเวียดนาม
เวียดนามกดราคา
ครับผม ในของตาสายเรือตัวไหน
โอ้ตัวใหญ่เบอร์เรอร์นู่น
อ๋อ ใหญ่เบอร์เรอร์
เออเขาให้สามหมื่นสี่
ให้แล้วสามหมื่นสี่
ยังไม่ได้ขาย
แปลว่าอยากได้เท่าไหร่
เจ้าสองหมื่นห้า
อยากได้สามหมื่นสี่
เจ้าสองหมื่นห้า
จะเอาสองหมื่นห้าเช้าใช่ไหม
ก็บอกเลย
อ้าว
ถ้ารอเช้าเสร็จแน่
ไม่ได้อยู่เช้าเดี๋ยวออกไปตอนดึกนี่แหละกลางคืน
แล้วตัวที่ขายไปแล้วส่งไปแล้วบ่ครับ
สามหมื่นสี่ส่งแล้ว
ส่งแล้ว ตัวประมาณไหนใหญ่กว่านี้บ่
เนี่ยเท่ากันนี่แหละ
เท่ากันเลยใช่ไหม
แต่มันอ่อนกว่านี้นิดนึง
อ๋อ คืออายุน้อยกว่า
เวียดนามเขาชอบของอ่อน
เวียดนามโชคของอ่อน อันนี้ก็จัดตาสายนะครับ
ครับ อ๋อ
ครับ ขอบคุณครับ
ไม่เอา
เดี๋ยวพาไปดู
เมาแล้ว
สามหมื่นสี่นะครับ นี่ วัวขุนของตาสายครับ นี่ครับผม อันนี้คือขายในราคาเนื้อนะครับ วัวแม่พันธุ์ราคาขนาดนี้สามสี่หมื่นก็ไม่ใช่ถูกๆนะ เก็บว่าตัวประมาณนี้นะครับ ที่ขายไปนะครับสามหมื่นสี่ อ่า แต่ตัวนั้นอายุจะน้อยกว่านี้ แค่นั้นเอง นี่ครับอ้วนๆหนาๆความสูงประมาณสัก เกือบเกือบร้อยสี่สิบแหละ อ่า วัวขุนมาแล้วนะครับ โอเคครับ
วัน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่านผู้ใหญ่
นี่ท่านผู้ใหญ่
ครับผม
สวัสดีครับ
ดี
ผมได้วัวมา
ไอ้วัว นะ
ชาโรเล่เจ้าแม่อ้วนนั่น
สองพันห้า
นี่ แบบแบบนี้ก็หมื่นสองพันห้า
ตัวนี้หมื่นสองพันห้า
ยังไม่ได้ขายครับ
ยังไม่ได้ขายเนาะ
ครับ
ไหนชาโลเล่ตัวไหนด้วย
อาตัวไหน
ชาโรเล่คู่สามหมื่นห้าขายแล้วครับ
ตัวนี้ใช่ไหมตัวแดงนี่เลย
ครับตัวนี้แปดพันห้า
ตัวนี้แปดพันห้าขายแล้ว
จะขายแปดพันห้ายังยังยังครับ
อ๋อจะขาย จะขายนะครับเป็นเล่สาวเนาะ
ครับ ครับ
เป็นเล่สาวความสูงประมาณร้อยยี่สิบเนาะ
ครับได้ได้
พาไปดูตัวที่ขายหน่อย
ร้อยยี่สิบ
พามาดูตัวที่ขายนะครับ ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ขายแล้วหมื่นสองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพันตัวนี้
ครับ
สูงสักร้อยสามห้าบวกบวกเนาะ
ครับ
ครับผมตัวแดงนี่แหละครับ
ตัวนี้เนี่ยยังครับสามหมื่นสาม
ตัวแดงนี่ยังเปิดไว้สามหมื่นสาม
ครับยัง
อ๋อฝั่งนู้นล่ะ
ฝั่งโน้นเรียผมเหมือนกันนะขายแล้วสามหมื่นห้าพันห้าร้อย
ที่หันท้ายนี่ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหสามหมื่นห้าพันห้าร้อย ตัวนี้นะครับนี่นี่อ้วนๆสามหมื่นห้าพันห้าร้อยดูครับ ตัวนี้คุณมาไหม
ไม่ได้คุ้นครับ
อ๋อไม่ได้คุณใช่ไหม
ครับซื้อมาจากชาวบ้านเต็มดีครับ
โอ้เต็มเต็มดีเนาะ โอ้เขาเลี้ยงเต็มดี
มันอ้วนแต่กำเนิดเลยวัวนี่
อ้วนแต่กำเนิดเลย
เกิดมามันเป็นยังไงครับ
สายเนื้อเนาะครับเนาะครับผมเลี้ยงวัวให้อ้วนนะป๋าเนาะ
ครับ
อืมราคาก็จะดีครับผมราคาโอเคเลยราคานี้
โอเคครับโอเคสามหมื่นกว่าขายได้วัวเล่
ครับผม สามหมื่นห้า อันนี้คือขายไปแล้วนะครับผม
ขายแล้ว
ให้เวียดนามไหม
ครับ
โอ้
เวียดนามซื้อไปแล้วครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับผมท่านผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับนี่ครับ
ครับ ครับ ครับโอเค
จากบัวเชษนะครับ
เคยไปบ้านผมอยู่นะ
นี่ผมเคยไปบ้านแกอยู่ครับ ฟาร์มแกก็อลังการมากแล้วก็พื้นที่นี่เยอะจริงๆ
ครับ ครับ
อ่า
ตอนนี้อยู่ฟาร์มก็มีสี่สิบตัว
อยู่ฟาร์มสี่สิบตัว
ครับสี่สิบตัวก็เลี้ยงอาหารครับ
สุดยอดพื้นที่เยอะ เลี้ยงอาหารใช่ไหมช่วงนี้อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับ
แม่ลูกขายไปแล้วเท่าไหร่นะ
ขายแล้วหมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อย
ขายถูกมากเลยวัวแม่ลูก
ครับผมขายถูกมากเลยใช่ไหมวัวแม่ลูกใช่ไหม
ครับ ครับ บ้านเราซื้อ คนร้อยเอ็ด <coughs> หมื่นสามพันห้า
ครับผม
ขายไปแล้วครับ
ครับผม วันนี้ถือว่าราคาเป็นไงบ้างวัวเยอะขนาดนี้
ก็ ดูแล้วก็ปกติดีนะครับ
ปกติดีใช่ไหม
ปกติขายได้แต่วัวอ้วน
ครับผมวัวอ้วนนี่ไปได้
ครับ ขายได้
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูคู่แม่ลูกครับผมราคาตามที่แจ้งนะครับ นี่นี่ครับ นี่ ราคาตามที่แจ้งเลยนะครับ จ่ายลูกโอเคเลยความสูงก็สักประมาณร้อยสามสิบห้า โอ้ นี่ก็น่าจะขายกันแล้วครับผมอ้วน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 น้ำน้ำ โอ้ ขอบขอบคุณด้วยครับ โอเคประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ มาสั้นๆนะครับผมคอยชมคลิปเต็มพรุ่งนี้นะครับผมแบบยาวๆกันนะครับอ่า มาให้ดูว่าสภาวะตลาดเป็นยังไงนะครับผมช่วงเย็นนะครับ บรรยากาศก็คึกคักนะครับผม โอเคขอบคุณมากเลยครับ